อันนี้ก็เป็นกระท้อนปุยฝ้ายนะฮะที่ อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะฮะ เก็บง่ายนะครับนี่พื้นที่ ไม่ได้ห่อนะฮะเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้พ่นยานะครับ ไม่ได้พ่นยาแล้วก็ไม่ได้ใช้บัวรดน้ำด้วยนะครับปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ นี่ เป็นกระท้อนปุยฝ้าย ปลอดสารพิษนะครับ นี่นะครับ ยังไม่แก่นะครับยังไม่แก่ ยังไม่สุกแต่ก็มีร่วงอยู่บ้างเยอะเต็มไปหมดเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู กระท้อนนะครับ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง นะ เยอะเลย ร่มรื่นมาก ชอบต้นนี้แหละครับสูงไม่เท่าไหร่ ปีนขึ้นได้นะครับ เราสามารถเอาโกนพงโกนผึ้งมาวางได้นะครับ นี่ อ้าวนี่ต้นพะยูงมาได้ไงเนี่ยโผล่มาหนึ่งต้นนะครับ นี่ลักษณะของ ลูกกระท้อน เต็มหมดเลยนะฮะ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้เขาก็คงจะเก็บไปกินได้นะครับแบ่งปันกันกิน นี่ ครับกระท้อนปุยฝ้าย ข้างบนก็ออกเยอะนะครับ เห็นแล้วชื่นใจนะครับ ไม่ต้องดูแล เอานี่มีหลักฐานด้วยนะครับ นี่ มีหลักฐานการสอยด้วย หนักใจตอนที่แบบว่ามา มาห่อนี่แหละครับคือประเด็น นี่ตรงนี้เดี๋ยวห้องไออาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมาเก็บนะฮะ เนี่ย จะเน้นแบบดองนะฮะ ลูกนี้ทรงก็สวย ปุยฝ้าย ปลอดสารพิษก็มีคนติดต่อนะเขาไปดองนะฮะ เต็มเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยปล่อยธรรมชาติหมดหากินเอง น้ำก็ไม่ได้ใส่ ใช้ธรรมชาติจัดการธรรมชาติ เดี๋ยวพาไปดูต้นหน้านะฮะ ถ้าต้นไม้ อะไรเยอะแยะหมดหญ้าก็ไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นกระท้อนทั้งหมดเลยนะฮะ